สวัสดีครับ สนามยิงปืนโคกขวางนะครับ ที่ถือในมืออยู่นี่ก็คือ ซี แซด หกร้อย Tel นะครับ ขนาดจุดสองสองสาม ลำกล้อง twist rate หนึ่งต่อเจ็ดนะครับทำให้สามารถยิงกระสุน ห้าจุดห้าหก มม นาโต้ได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าสาม หรือ แปดห้าห้า นะฮะ พานท้ายยืดหดได้นะครับ มีความกระทัดรัดคล่องตัวสูงนะครับ สามารถปรับได้อ่าตามสรีระร่างกายแต่ละคนเลย เป็นระบบลูกเลื่อนชักยิงนะครับ ลูกเลื่อนชักยิงนะครับ ทีละนัด แมกกาซีนบรรจุ ยี่สิบห้า นัดนะครับ อ่าผมจะมายิงให้ดูหนึ่งนัดนะ ตัวนี้กล้องที่ใช้คือ ยู ที จี Buckbuster อ่ากำลังขยาย สามถึงเก้า เท่านะครับ อันนี้ทำไมต้องเอา สาม เท่า เพราะว่าผมจะให้ยิงที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ ไม่ได้ไกลมาก สาม เท่าก็เกินพอนะครับ แต่ทีนี้หลายคนบอกว่า เฮ้ย สิบ เมตรนี่มันกระจอกไปหรือเปล่านะ ปกติเรายิงเป้าใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ อ่า แต่ เป้าสนามผมจะมีความใหญ่แค่นี้นะครับ และที่สำคัญให้ยืนยิงนะครับ ไม่ให้นั่งยิงพาดยิงนะครับ ระยะแค่นี้นะฮะ ถ้าเกิดพลาดยิงนะ แมงวันก็ยิงโดน ดังนั้นเราต้องมีความ challenge นิดนึงนะฮะ จะให้ยืนยิงสำหรับสมาชิกที่อยากจะลองนะ จะได้มีความตื่นเต้นกัน พานท้ายกดตัวนี้นะครับ เพื่อเพื่อยืดได้นะ ตามสรีระร่างกายของแต่ละคน มีน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักประมาณ สองกิโลนิดๆนะครับ ลำกล้อง เป็นแบบเหล็กทุบเย็นนะครับ มีความแข็งแรงทนทานสูงนะ มีราง M-LOK รอบด้านเลย อ่า แล้วก็มีราง Picatinny ด้านบนนะครับสำหรับติดอุปกรณ์ต่างๆนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นราง Picatinny ด้านล่างสำหรับติดพวกขาทรายอะไรประมาณนี้นะครับ M-LOK ก็ยังมีอยู่ด้านข้างซ้ายขวาด้วย นะสำหรับติดอุปกรณ์อื่นซ้ายขวาล่างนะครับ ตัวนี้นะ ติดกิ๊บมือติดอะไรได้ก็แล้วแต่นะ น้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับ ดังนั้นจึงไม่เป็นภาระหรืออุปสรรคในการยืนยิงนะครับ บรรจุด้วยการขึ้นลำทีละนัดนะฮะ มีห้ามไกลตรงนี้นะครับ เข้าห้ามไกลปลดห้ามไกลเหมือนกับเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ เลยนะฮะ อ่า safe ก่อนนะครับ ยกเร่งปลดห้ามไกล ยิงไปแล้วครับ ยิงเสร็จดึงตัวนี้ออกมาครับผมปลอกกระสุนก็จะกระเด้งออกไป มา เดี๋ยวเราไปดูกัน นะ อันนี้ปลอกที่ยิงออกไปนะครับ อ่ะผมยิงตรงไหน เอ้า ยิงโดนเลขแปดนะครับ ตัวนี้นะครับมีขนาดเท่าเหรียญสิบนะ ผมยิงต่ำลงไปนิดนึงนะครับ โอเคครับสำหรับใครอยากสัมผัสเจ้าตัวนี้สามารถมาได้ที่สนามยิงปืนทุกฝั่งครับ สวัสดีครับ บาย